สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับลาล่านะคะ คนสวยๆแบบนี้กับโยคะ with LaLa ค่ะ วันนี้นะคะลาล่าก็จะมีเทคนิคการบริหารกล้ามเนื้อคอมาฝากเพื่อนๆนะคะ คอนะคะไม่ใช่ core core คือคอตรงนี้นะคะ หน้าท้อง คอก็คือคอแล้วนี่เองเนี่ย กล้ามเนื้อต้นคอเนี่ยนะคะ วันนี้เนี่ยก่อนที่จะให้เพื่อนๆฝึกตามนะคะ คนไหนที่มีปัญหาเรื่องคอนะคะไม่ว่าจะเป็นปวดคอตึงเคล็ดหรือว่า หมอนรองกระดูกคอเสื่อมนะคะ ปรึกษาคุณหมอก่อนที่จะฝึกตามลาล่านะคะ อย่าเพิ่งตื่นมาแล้วแบบโอ้ยหาคลิปเจอปุ๊บฝึกเลยนะคะ ถ้าคนไหนมีอาการเยอะๆเนี่ยแนะนำให้ไปปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเกิดอาการบาดเจ็บได้ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีปัญหาเรื่องคอ ก็ฝึกตามได้ค่ะ แถมมันเป็นเรื่องดีซะด้วยซ้ำนะคะ จะได้ทำให้กล้ามเนื้อบริเวณคอของเราเนี่ยแข็งแรงนะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกด้วยกันค่ะ โอเคนะคะ ขยับมานั่งที่เสื่อปุ๊บก็จะไกลหน้าจอนิดนึงนะ เพื่อนๆคงจะเห็นชัดเนาะ โอเคค่ะ ก่อนฝึกนะคะ เพื่อนๆจะนั่งเก้าอี้ก็ได้ หรือจะนั่งบนเสื่อค่ะ สมาธิอะไรก็ได้ จะฝึกท่านี้ก่อนฝึกโยคะก็ได้ หรือฝึกหลังก็ได้ หรือจะฝึกก่อนนอน หรือจะก่อนกินข้าวทำงานอยู่แล้วรู้สึกอยากทำก็ทำได้เลยนะคะ ส่วนคนไหนที่มีอาการ แบบว่า ตึงมากเกินไปเนี่ย อย่างที่อาล่าบอกปรึกษาคุณหมอก่อน ถ้าคุณหมอแนะนำว่าทำได้แล้วค่อยทำนะคะ เพราะว่าท่าที่อาล่าจะทำให้เพื่อนๆดูเนี่ย จริงๆแล้วเป็นท่าที่คุณหมอนั่นแหละ เป็นคนบอกให้ลาล่าทำ เพราะลาล่าเองก็มีปัญหาเรื่อง หมอนรองกระดูกคอเสื่อมนะคะ จริงๆลาล่าเป็นคุณหมอบอกว่าเป็นอาการเริ่มต้นนะคะ เริ่มมีแบบ เอ็กซเรย์แล้วเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะมีปัญหาแล้ว เพราะตอนนั้นนี่ลาล่าก็ใช้เขาเรียกว่าอะไร ออกกำลังกายหนักนะคะ แล้วก็ ประกอบด้วยการเล่นโทรศัพท์ การใช้ชีวิตประจำวันของเราต่างๆนั่นเองนะคะ รวมถึงอะไรหลายๆอย่างนั่นแหละ มันก็เลยทำให้ลาล่าเนี่ยเกิดอาการ แปลกๆ เจ็บๆ ที่บริเวณคอบ่าไหล่เนี่ยตึงมากเหมือน มีคนมาขี่คอเราเลยอะขนาดนั้นเลยนะคะเสร็จแล้วพอลาล่าไปหาคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็แนะนำท่านี้นะคะ แล้วด้วยลาล่าเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของครูหนูชมชื่นนะคะ แม่ครูโยคะของลาล่าเองนะคะ คุณครูเนี่ยก็ให้ท่านี้เหมือนกันเลยค่ะ เป็นท่าเดียวกับที่คุณหมอให้เลย วันนี้ลาล่าก็เลยอยากจะมาส่งต่อความรู้ตรงนี้ให้เพื่อนๆนะคะ เป็นท่าง่ายๆไม่ยากอะถ้าพร้อมแล้วนะคะ อย่างที่ลาล่าบอก ก่อนฝึกก็นั่งรู้สึกว่าให้มันรู้สึกว่าเราสบายนะคะ นั่งท่าอะไรก็ได้ จะนั่งเก้าอี้ก็ได้หรือจะนั่งตรงไหนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยมองตรงนะคะ อันนี้เป็นท่า เพิ่มความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อคอนะคะ อย่าเอาไปปนกับท่ายืดคอนะ ท่ายืดที่เรายืดที่ลาล่าทำพวกนั้นคืออันนั้นคือยืดกล้ามเนื้อ อันนี้คือเพิ่มกล้ามเนื้อนะคะ ฟังให้ดีเพิ่มกล้ามเนื้อนะคะ มันทำให้กล้ามเนื้อตรงบริเวณคอเนี่ยแข็งแรงนะอ่ะ ใช้ฝ่ามือนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากข้างขวาก่อน ใช้ฝ่ามือนะคะ วางไว้บริเวณเหนือหูนะคะ ตรงนี้นะช่วงขมับของเรานะคะ ออกแรงดันนะคะ แล้วก็ศีรษะเราเนี่ยจะผลักต้านกันนะ มันจะเป็นแรงต้านนะคะ ระหว่างมือกับ ศีรษะเรานะ แต่ไม่ต้องโอ้โหดันซะจนแบบว่าออกแรงอะไรกล้ามขึ้นขนาดนั้นนะคะ ให้รู้สึกว่ามันมีแรงต้านนิดๆนะคะ ค้างไว้นับ1 2 3แล้วคลาย เพื่อนๆจะนับนานกว่านี้ก็ได้ อันนี้ลาล่าทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะ จะนับถึง5ก็ได้แล้วก็คลายออกนะคะ เปลี่ยนข้างก็เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้มือซ้ายนะคะ ข้อศอกก็ตั้งฉากนะ อย่าดันแล้วมือศอกมาตรงนี้นะ กางข้อศอกไปข้างๆนิดนึงนะคะ ออกแรงดันต้านนะคะ 1 2 3แล้วค่อยๆคลายนะคะ ต่อไปเนี่ยจะใช้ฝ่ามือทั้งสองด้านนะคะ วางบริเวณหน้าผากของเรานะคะ แล้วก็ออกแรงต้านนะคะ แบบนี้นะ เดี๋ยวลาล่าหันข้างให้เพื่อนๆดูนะคะ ดันไปด้านหลังนะคะ ศีรษะเราก็พยายามดันกลับมาด้านหน้าเป็นแรงต้านนะคะ จะรู้สึกตึงๆเล็กๆนะคะ 1 2 3ต่อไปนะคะ สานมือไว้บริเวณหลังท้ายทอยนะคะ หรือว่าตรงกลางศีรษะเลยก็ได้ กางข้อศอกออกนิดๆนะคะ ผ่อนคลายหัวไหล่นะคะ ออกแรงต้านเลยค่ะ 1 2 3แล้วก็คลายนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ คือถ้า ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ เพื่อนๆทำนะคะ จะทำตอนไหนก็ได้ แต่ลาล่าเนี่ย อันนี้เป็นทริค ที่ลาล่าส่วนตัวนะของลาล่าเองเนี่ย หลังจากที่ตื่นนอนใช่ไหมคะ เหมือนคอของเราเนี่ย มันรู้สึกว่าเกร็งอยู่ ลาล่าจะบริหารไหล่ก่อนนะคะ ให้หัวไหล่แล้วก็ตรงช่วงบริเวณบ่าไหล่เนี่ย เลือดลมตรงนี้ให้มันเดิน ให้มันคลายกล้ามเนื้อให้ดีก่อนนะคะ แล้วลาล่าก็จะมาบริหารคอทีหลังนะ ส่วนเพื่อนๆลองได้นะคะ ไม่เป็นไร ลองดูก็ได้ ไม่ถนัดแบบลาล่าก็ไม่เป็นไร แต่อันนี้ของลาล่านะ ก็เลยเอามาแนะนำให้เพื่อนๆดู ลาล่ารู้สึกว่าเคยตื่นขึ้นมาแล้วแบบ ขยับเลยค่ะ รู้สึกว่ามันเกร็งแล้วก็คอเคล็ดเนาะอาจจะแรงไปหรือเปล่าไม่รู้ก็เลย หลังๆที่เริ่มจากการม้วนไหล่ก่อนนะคะ แล้วก็แบบขยับขยับก่อนเนี่ย ยกแขนก็ได้หายใจเข้าหายใจออกยกลงอย่างเงี้ย รู้สึกว่าเวลาเราทำต้านเนี่ยไม่บาดเจ็บเลยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะคะ คนไหนที่ไม่บาดเจ็บก็อย่าลืมนะ ทำได้ค่ะทำได้ทุกคนเลยค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ แล้วเห็นว่ามีสาระ แล้วคนสอนก็สวยขนาดนี้เนี่ย กดไลค์กดแชร์สิคะ แล้วใครที่ยังไม่ได้ไปบอกเพื่อน ไปบอกพี่บอกญาติบอกน้องเนี่ย มา Subscribe ให้ลาล่าด้วยนะคะ ใกล้จะครบพันแล้วค่ะ <laughs> เป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ